เทคนิคเติมไฟให้ตัวเองเพื่อการทำงานในปี 2025 นี้ค่ะ เริ่มต้นจากการขอบคุณสิ่งดีๆ ที่มีอยู่รอบตัวนะคะ สิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้ ขอบคุณที่เรายังมีแหล่งรายได้ค่ะ จากนั้นนะคะควรจัดตารางเวลาให้ดีขึ้น เพื่อให้สามารถเลิกงานตรงเวลาค่ะ สร้างโอกาสการเติบโต เช่น สมัครเรียนคอร์สเพื่อเพิ่มทักษะค่ะ สุดท้ายค่ะ กล้าขอในสิ่งที่ต้องการนะคะ อย่างเช่น ขอคุยกับหัวหน้าเกี่ยวกับแผนพัฒนาตัวเองในอีก 1 ปี 3 ปี หรือว่า 5 ปีข้างหน้าค่ะ และความยืดหยุ่นที่เราขอปรับเปลี่ยนตารางเวลาในการทำงานได้ค่ะ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยที่ยังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ แค่เรามีทัศนคติที่ถูกต้อง เราก็สามารถมีแรงจูงใจในการทำงานเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม TNN Health ทุกช่องทางออนไลน์ เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค